Test
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคไหม
โอเคนะ
เหงื่อแตก
FC นี่ขนาดไม่มีแดดยังเหงื่อแตกขนาดนี้ เรายังอยู่ที่สวนเฮียปุ้ยซ้อหมิว ไม่ไปไหนช่วงนี้ไม่ไปไหน
วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
วนอยู่สวนนี้ทุเรียนเยอะเหลือเกิน วันนี้อะไรปุบปับทัวร์อะไรกันอีก
ไม่ได้ตั้งใจก็นั่งกินทุเรียนสุกกำลังโชว์อยู่เลยเนื้อเหลืองๆอ่ะ
กำลังโชว์เพื่อนอยู่
ฮัลโหล
นี่
ข่าววันนี้ มองหน้ากับเฮีย เอ้าตัดก็ตัด
ไอ้ตัดก็ตัดก็ว่าแต่เนื้อมันได้ไหม
ได้เนื้อได
เหรอ้ เพราะเห็นว่าทีมนี้เขาเคี่ยวอยู่นะ
ก็ตอนนี้ไม่ต้องทีมนี้หรอกทุกทีม
เคี่ยวทุกเคี่ยว
ทุกทีม
เคี่ยวทุกทีม
ใช่เนื้อต้องได้รสชาติต้องมีแป้งต้องมา
หวาน
หวานมันเหลืองครบเต็มระบบ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไว้ก่อน
มีใบแป้ง40ไปโชว์แต่เนื้อไม่หวาน
ไม่ได้
พวกเก็บเข่งกลับเลยวันก่อน
ใช่ สวนอื่นนะไม่ใช่สวนนี้นะ
FC ไม่ใช่ส่วนนี้นะ FC
สวนอื่นสวนอื่น
แต่ส่วนนี้เป็นไงตอนแรกบอกมันจะมาเล็ม
ใช่
ตอนนี้เป็นรูดไปแล้ว
รูดค่ะ
เหตุเพราะอะไรพี่หมิวที่เขาจะรูดเอาเลยวันนี้คือ
เพราะว่าวันนี้นะของเราอะเนื้อได้ สีขึ้นแล้วก็ มีแป้งแล้วก็มีรสชาติ
นี่เหรอที่เราโชว์ไว้เนี่ยเหรอ
อันนี้คือหนามน้อง
หนามน้องที่เขาเจาะกินเนี่ยนะ
ใช่เขาลองชิมดูเป็นหนามน้องคือเปรียบเทียบหนามดูได้เลยหนามนี้กับหนามนี้
โอ้ อันนี้หนามแก่แล้ว
ใช่ซึ่งหนามนี้จะต้องเหลืองกว่านี้หวานกว่านี้
โอ้แต่ลูกมันใหญ่อย่าไปเจาะเลยเสียดาย
ใช่
ไม่ต่ำกว่า5 โล
ใช่ค่ะ
ไซส์พวกนี้4 โลขึ้นหมด
ก็สมชื่อเนาะส่วนนี้ AB ทุกลูกทั้งแปลง
AB ทุกลูกของแท้
แต่ไอ้แบบนี้คือเราเว้นไว้เช็คเนื้อ
จริงนะแต่ว่าเม็ดก็น้ำตาลเข้มอยู่นะ
ใช่ค่ะ
กล้องเห็นเม็ดไหม
มันได้แล้วแหละ
น้ำตาลเข้ม เนี่ยแล้วเนื้อหนามากเลยเนี่ย
ใช่เนื้อหนาเม็ดเล็ก
เหมือนจะเป็นตระกูลเม็ดลีบ
เนื้อหนาเม็ดเล็ก
โอ้ แล้วเนื้อเขายังอัดแน่นอยู่กับเปลือกเลยอะ
เขายังเบ่งได้อีกนะ
แต่ว่าคือความหวานมันมาแล้ว
ยังเบ่งได้อีก ใช่ค่ะความหวานมันมาแล้ว
นี่
น้ำตาลมาแป้งมา
อ๋อของดีเดี๋ยวสวนนี้มีของดีเยอะแท้
พรมน้ำมนต์ไป
พูดเป่าพูดเข้าไป
<laughs>
เห็นเฮียปุ้ยบอกเป่าไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
หวานเลย
หวานเลย
ปี้วี่ ของมันดีแท้ล่ะ นี่หนามน้องก็ยังทั้งสีข้าวทั้งความหวานเนาะ
ใช่ค่ะ
และหนามพี่ไม่อยากจะสืบเลย
หนามพี่นี่แบบงอมแล้วอะแก่กว่าคนก็ทุเรียน
นึกว่าเจ้าของสวน
ไม่ <laughs> ได้เจ้าของสวนต้องเว้นไว้ก่อน เว้นไว้ก่อน
แล้วทรงก็ยังไม่ได้มีปัญหาเนาะ
ไม่มีเลยทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ทั้งฝนทั้งอะไรเนี่ย ยังเหมือนเดิมนะอันเนี้ยลูกเล็กก็อ่ะ
จะ อันนี้จริงๆก็มีดสามแล้วเนาะที่เราเข้ามาติดตามแบบตัดจริงๆจังๆแปลงนี้ก็คือมีดสามแล้ว
มี 3
คือคำที่เขาพูดว่าเล็มแต่หัวดอกไปหรือเปล่าเลยเป็น AB ยกแปลงอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
ในเสียงเล่าลือเนาะ
ลำลือ
แต่คือเนี่ย มีดสาม
เพราะเข้ามาทีไรสวยตลอด
ใช่แล้วก็
เขาเลยคิดว่าเราเหลือแต่สวยๆไว้ไง
ใช่เราไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะ ตัดแบบไหนก็เอาที่เขาสบายใจเลยที่เขาอยากจะตัดเพราะมันมีแต่สวยๆทั้งนั้นแหละ
ที่เขาอยาก แล้วหนักมากอ่ะ
หนัก
แต่ละลูกเนี่ย
และยิ่งฝนตกแบบนี้น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงเลย
คือ ตอนนี้มันประมาณสัก3 โมงเย็นแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่าจะรูดกันไม่หมด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อ
พรุ่งนี้ต่อเนาะ
ใช่ค่ะเพราะวันนี้เรามาบ่ายแล้ว
เพราะเขาเตรียมมาเอาแค่หน่อยเดียว แต่เขาจะเอาหมดสวนเลยตอนนี้
ใช่
แล้วคนเข้ามาไม่พอ
ใช่ตอนแรกเขาแบบว่ามาเก็บ
อืม อืม
จากมีดที่แล้ว
อ
แต่กืลายเป็นว่ารุ่นน้องเนี่ย
ม
มันขึ้น
มันขึ้น
แป้งขึ้นสีขึ้น
แป้งขึ้น
ทุกอย่างผ่านมาตรฐานหมด ก็เลยต้อง
คือ
เชิญไปตปท <laughs> เชิญทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง
เห
ขึ้นตู้ได้เลย
รอไปฉี่เฉียวหัวได้เลย
ใช่ไม่ต้องรออะไรแล้วขึ้นได้เลย
แสดงว่าไอ้ที่เราทำกันมาเนี่ยมันเห็นผลตั้งแต่รุ่น1รุ่น2รุ่น3มันเหมือนกันหมดเลย
เหมื
คุณภาพเรื่องผลผลิตนะ
อนค่ะเหมือน
ไม่มีว่าเดี๋ยวรุ่นน้องขี้เหร่
ไม่
รุ่นหัวดอกขี้เหร่ไม่มีเลย
ก็คืออย่างที่บอกเสียงล่ำลือ AB ยกแปลงเนี่ยเฉพาะหัวดอกหรือเปล่า ที่แขวนอยู่นั้น อีกเรื่องนึงหรือเปล่า อ่ะหลักฐาน
หลักฐานนี่อันนี้น่าสุดท้ายแล้วล่ะ
สุดท้ายแล้ว
เพราะคนตัดบอกเขาจะเอาหมดแล้ววันนี้
ใช่ค่ะ
เขาจะสุดท้ายเขาแล้ว
ใช่
คือเราตัด3รอบแล้วอะ
ใช่ค่ะ
FC ไปย้อนดูคลิปเอาแล้วกัน
ค่ะ
เรามีคลิปทุกรอบเลย และที่ยกมานั่น AB ป่ะ หรือตกไซส์
ไม่มีมั่งตกไซส์อะ
มีไหมตกไซส์แล้วน่ะ โอ้กลมๆกันเลยกล้องดูกลมๆเอานู่นเฮียปุ้ยอยู่นู่นแก่เป็นตัดอยู่นู่นนะ
แกเป็นตัด แกเป็นตัด
โอ้ยหนามแก่มากเลยอะ เราขยับมาตรงนี้หน่อย
นี่ลูกน้องบอก AB ลูกน้องบอก AB 3 กิโลกว่ามันไม่3 โลแล้วมั้งเนี่ยมันปาไป 4จะ 5แล้ว4แล้วเนี่ย
มัน 3ไม่ไหวดิมัน 4ไปอ่ะ กิ่งฉีก
โอ้โห หนักจัด
หนักหนักจริง
หนักจริง
FC กิ่งฉีกเลย
โอ้โห
อ๋อเขากำลังขึ้นมา
อย่ายกเยอะเลย เดี๋ยวกล้ามขึ้น
ติดไว้ติดไว้โชว์เพื่อนหน่อย
นี่
นี่ หาลูกจะติเฮียปุ้ยสักลูกไม่มีเลย
อย่าไปติเขา
ทำทุเรียนยังไงไม่มีให้ช่องว่างให้ติเลย
ปรบมือรัวๆอย่างเดียว
ตบมือสิครับรออะไร
ช่วงนี้ตบมืออย่างเดียว
ไปไหนแล้วเฮียเรา แวบ
ลงไปข้างล่างละไปรุ่มละ มาละมาละ
มาแล้วมาก็บอกว่าเข่ง
ดูในมือดูในมือ
มีทางขึ้นไหมเนี่ยเราหลบเขาหน่อยดีกว่า โอ้โห
นี่
หมวกยังอยู่เลย
หมวกยังอยู่จะถามว่าอะหมวกยังอยู่แล้วแบบ
หมวกยังอยู่
หัวจีบไหม
นิดเดียว
หนอนลงไหม ไม่แทบไม่มีปัญหาเลย อะให้เห็นว่าเศษหมวกเขายังอยู่ก็ไม่ได้มีหัวจีบไม่ได้มีหนอนไม่ได้มีอะไร
ปกติตอนนี้ต้องงุ้มหมดแล้วนะ
ใช่ถักเปีย
เป็นกระปุกเลยนะ
ต้องถักเปียแล้วแหละถักเปียลงแล้วแหละหมวกอยู่ขนาดเนี้ย
แต่นี่เป่งมาขนาดนี้
และถามว่าต้นเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะ30 ปีแล้วนะ ต้น30 ปีนะ
ดูดิ อะไรเนี่ยมีแต่ลูกแบบ บึกบึกบักบักงั้นเลยยกมา วันนี้ก็น่าจะได้หลายแสนนะพี่สวนนี้นะ รับทั้งวัน
นี่
เมื่อเช้าพวงมณีไปแล้ว
พวงมณี <laughs>
กระเป๋าตุงอยู่นะ FC วันนี้ต้องมีข้าวต้มเจ๊อึ่งต้องเข้าแล้ว
มื้อค่ำมื้อค่ำ
มื้อค่ำนะ FC
จะขึ้นเสร็จกี่โมงก่อน จะขึ้นเสร็จกี่โมงก่อนคืนนี้ เอานะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเอานะ
เอาเต็มพิกัดเลย
เพื่อความบันเทิง
สวนเฮียปุ้ยซ้อมหมิวเรา
เพื่อความบันเทิงของเรา
โอ้สวยๆเลย FC ก็เดี๋ยวให้พี่หมิวพูดถึงเคล็ดลับหน่อย ไอ้เรื่องเข้าสีเร็วหวานเร็วอะไรพวกเนี้ย มันทีเด็ดช่วงโค้งมันเป็นยังไงพี่หมิว
ก็ ชุดนี้นะจะเติม RN9 Super Mix RN9 เธอใช่ไหมไอ้มี Super Mix กับอะไรนะ
ซุปเปอร์บิ๊ก
Super Big กับ
กับโปมิก
โปมิก นั่นแหละ ไอเราก็ยังว่าเนาะ
มันใหม่เกิน <laughs> จำชื่อได้
บิ๊กมิกบิ๊กบิ๊กเข้าแหละ ป่ะที่ว่าได้มาชุดหลังนี่แหละที่ได้เติม
อ๋อ
เพิ่มเติมจากที่เราใช้อยู่ ที่เราใช้อยู่ step เดิมก็มี RNI Turbo Pan มีพึ่งเทอร์โบแค่นั้น
แคลเซียมโบรอน
แต่ทีนี้แคลเซียมโบรอนอีกตัวหนึ่งแต่ทีนี้ก็มีตัวใหม่
หมายถึงว่าเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนไอ้สองตัวนั้นออกไป
ใช่
อ๋
ตัวแคลเซียมก็เป็นตัวแคลเซียมตัวใหม่ตัว RNI ก็เป็นตัว
อ ตัวใหม่
RNI ตัวใหม่
ตัวใหม่ พึ่งกับไอ้ตัว
เทอร์โบแพน
เทอร์แพนกับตัวเดิม
ตัวเดิมค่ะ
สิ่งที่มันเปลี่ยนเลยมันแบบเฮ้ย โอ้ my god
รสชาติหวาน รสชาติหวานเพราะว่าเนื้อที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าอยู่แล้ว แป้งก็มาแต่
ครับ
รสชาติมันยังนิดๆมันจะนิดๆแล้วยิ่งแบบฝนตกแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ย
มันจะจืดๆหน่อย ยิ่งหวานช้าเลย
รสชาติเนี่ยมันจะช้าเลยความหวานมันจะเข้าช้าเลย
สีก็ช้าไหม
มันก็มีผลนะมีผล
ถ้าฝนตก
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติมตัวใหม่เข้าไปเนี่ย
ครับ
คิดว่าเนื้อคงยังไม่ได้ขนาดนี้ แล้วก็แป้งกับน้ำตาลคงยังไม่ขึ้นขนาดนี้เพราะว่ามันจะถูกเจือจางกับน้ำฝนไปเยอะ
อ๋อ
ถ้าโดยธรรมชาตินะ
ครับ
แต่พอเราเติมตัวใหม่ไปเนี่ย มาเลย หวาน แป้งขึ้นชัดเจนคือแตกต่างจากเดิมแบบชัดเจนมาก หลังจากที่พ่นไปแค่ประมาณ 5-7 วันเห็นผลเลย
อ๋อ
ชัดเจนเลยแปลงแตงเมเติม2รอบนะ
กำลังจะถามว่านอกจากแปลงนี้เห็นว่าไปใช้อีกแปลงหนึ่งแล้ว
ค่ะ
สีเหลืองมาเลย
แปลงแตงเมเติม2รอบ ปรากฏว่าแบบหวานแบบ หวานเจี๊ยบเลยจริงๆหวานเจี๊ยบเลยจริงๆ
โอ้ โอ้ ย
ทั้งที่
เนื้อแข็งๆเงี้ยนะ
ใช่แตงเมจะดอกน้องกว่าที่นี่นิดนึงแต่ความหวานเขาแบบนำเลยเพราะเขาได้ไป2รอบได้ตัวใหม่ไป2รอบ
อ๋อเราฉีดได้2ครั้ง
ใช่ค่ะรอบ
แปลงนี้ฉีดครั้งเดียว
ใช่แปลงนี้รอบวันได้ครั้งเดียว
อ๋อแล้วเขามาตัดก่อนแล้ว
มาตัดก่อน ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นเลยวันนั้นพี่หมิวส่งภาพมันเหลืองมากเลยนะ
เหลืองเหลืองจริงๆคือแบบ คือเขาเรียกว่าไงอะหนามน้องที่ตัดออกมาก็เหลือง แป้งก็คือขึ้นจับที่มีดนะเนาะมีดที่เราเจาะ
เป็นปื้ดเลย
เป็นปืดเลย น้ำตาลความหวานก็คือชิมแล้วแบบ อุ้ยทำไมมันหวานอย่างนี้จนเราแปลกใจเนาะ ว่าเอ๊ะทำไมมันหวานเกินความว่า ทุเรียนในหน้าฝนเนาะเวลาฝนตกอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ แสดงว่าตัวที่เราทำมาแก้ปัญหาเนี่ยถือว่าตอนนี้
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลยนะ
ได้ผลดีเลย
ได้ผลดีนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ FC เอาใครที่มีรุ่นน้องอีกอ่ะแล้วเจอปัญหาเข้าสีช้า
ใช่ใช่ ข้าวสีช้าแป้ง
ไม่หวาน
ไม่ขึ้นน้ำตาลไม่ขึ้นต้องจัด
ต้องจัดตัวใหม่ของเราไป
ใช่ค่ะตัวใหม่
อะไรมิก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 นี่แหละนะ
มิกมิกบิ๊กบิ๊ก
เดี๋ยวขึ้นภาพให้
ขึ้นเลย ติดตามตรงนี้
ติดตามงี้นะ
<laughs>
ไม่เชื่อให้เข้าไปดูใน TikTok หมิวบ้านสวน
ใช่ค่ะมีรีวิวไว้แล้ว
มีรีวิวไว้แล้ว
แบบว่าไม่ใส่ฟิลเตอร์ด้วยพีชีพตัวเองเลย
ไม่ใส่เลย ดิบๆเลย
เนื้อทุเรียนชัดเจน
คิดว่าพวงมณี
เหลืองเลยเหลืองแล้วก็หวานแบบชิมเองยังแบบอุ้ยตกใจ
โอ้
ทำไมหวานได้ขนาดนี้
นั่นไง
โอ้ได้ผลจริงเนี่ยบอกเฮียเขา
หมายถึงว่าฤดูกาลหน้าเราอาจจะมีทำการ เร่งผลผลิตเขาได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ให้สุกเร็วสมมติอายุมา100 วันแล้ว ปืดเข้าไป
ใช่ก็คือเหมือนกับว่า
สุกเลย แก่เลย
เราพ่นตัวใหม่ไปเพื่อให้ที่แบบดอกรุ่นน้องเขาตามรุ่นพี่ทัน
ให้ทันใช่
แล้วมันก็จะได้เวลาตัดมันก็ได้น้ำได้เนื้อไปทั้งแปลงทั้งแปลงเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ใช่ใช่
มาเล็มๆหลายๆมีด
เหมือนแปลงนี้
แปลงนี้มีดหนึ่งมีดสองยังไม่ได้เติมมีดสามเจอ
มีสามเติม
มิกมิกบิ๊กบิ๊กเข้าไปเรียบร้อยเลยไปเลย
รูดเลย รูดหมดเลยสิปกติมันต้องเว้นนะ
ใช่ค่ะมันต้องเว้น
เป็น10 วันนะ
7 ถึง 10 วันดอกเขาห่างกันอะ
นี่คือรุ่นน้องหลักฐานอยู่นี่
ร่องน้ำเขียวแต่เนื้อไปแป้งไป
น้ำใสเหนียวเลยนะ นี่ น้ำเขียวอยู่เลยร่องเขียวเลยแต่เนื้อเหลืองแล้ว อยากให้กล้องเข้าไปใกล้สักครั้งหนึ่งให้เห็นชัดๆว่าร่องหนามเนี่ยเขียว อย่างนี้คือเขายังคนตัดนี่ยัง
ใช่ กลัวเลยแหละเจอหนามนี้ไม่เอาเลยแหละ
เดินหนีเลยนะ หนามเนี่ยคนตัดเดินหนีเลย แล้วเคาะไม่ค่อยลง
แต่นี่ เขาไม่ลงยังไงเขาไม่ลงเพราะเนื้อแน่นตักเลย
เคาะไม่ลงแล้วมัน แล้วเนื้อมันดันเปลือกขนาดเนี้ยมันเคาะลงได้ไง
แน่นตักเลยใช่
แต่ตอนนี้สีมาแล้วก็ดูสีเม็ดดิ
เม็ดได้
โอ้โหความหวาน
สีเนื้อได้แป้งได้น้ำตาลได้ที่สำคัญมันหวาน
สำคัญมากเอานี่เทียบกับหนามพี่ <laughs> คนละเรื่อง คนละเรื่องเลย หนามน้องกับหนามพี่ นี่จะมีร่องเขียวๆอยู่
ใช่ใช่
โอ้โห เนี่ยพวกหนามพี่มันสีเดียวกันหมดแล้ว
ว่ายังไงนะสุดยอดอีหล
สุดยีอดอีหลีครับ FC เอาใครอยากเห็นตัวจริงก็มาหาเอาแถวๆนี้ข้างๆเขื่อนพวง <laughs> นะครับ มีให้ดู
หมายลับ
โอ้หมายลับ
หมายลับ
FC กลัวเขาหนังกระติกมายิงลูก
<laughs>
<laughs> ลูกสวยเหลือเกินนะก็ฝากติดตามนะครับ แปลงเฮียปุ้ยซ้อมหมิวก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเหมือนทดลองอะเต็มระบบ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็จัดไป
ใช่
นะ
ทดลองแบบไหนไม่รู้อะแต่เต็มระบบอะ
แต่เต็มระบบ
ทดลองแบบไหน ทดลองหลายปีดีทุกปี
ดีทุกปีแล้วปีนี้ได้เวอร์ชั่นใหม่เข้ามานี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ใช่ค่ะตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลยนะ FC นะในเรื่องคุณภาพผลผลิตสำคัญ เพราะว่าบางที ทุกคนอยากทำคุณภาพหมดแหละ
ใช่แต่มันไม่ได้
แต่ว่าสินค้ามันใช้แล้วมันไม่มามันติดตรงนี้
มันไม่ได้ บางคนที่เขาพ่นเร่งสีไปเนาะ ตัดแล้วเนี่ยสีมันคืนนะ
มันคืน
แต่อันเนี้ยไม่คืนไม่คืนเพราะอะไรมันไม่ใช่แค่สีอย่างเดียวมันได้ทั้งความหวานและได้ทั้งความแป้งขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเนื้อมันจะคืน
เหมือนมันเร่งสุกได้จริงมันไปทั้งลูกเลยไง
ใช่ใช่
แม้กระทั่งใบอ่อนมาเนี่ยสียังไม่ถอยเลย
ไม่มีผลค่ะ ไม่มีผล
เหรอ
ไม่มีผล
แล้วใบอ่อนเราเยอะด้วยนะ
แปลงแตงเมใบอ่อนเยอะกว่านี้
เหรอ
เนื้อเข้มกว่านี้เพราะโดนไปสองรอบ
อ๋อ
โดนไปสองรอบที่นี่เขารอบเดียว
แสดงว่าอันเนี้ยมัน เข้าเหลืองหวานมาแล้วมันใช่เลยมันไม่มีการถอยนะ
ไม่ถอยค่ะไม่ถอย ตัดทิ้งไว้ก็ไม่ถอย
ใช่บางคนจะตัดทิ้งไว้ก่อนถ้าสีคืนเนี่ยเขาก็เก็บเข่งอีกแล้ว
เก็บเลย
กลับอีกแล้ว
นี่เราก็ตัดมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ยังนิ่งอยู่นะมีแต่จะเพิ่มขึ้นนะ
นิ่ง น่าจะเกือบ2 ชั่วโมงไหมที่เรามา
ตั้งแต่เริ่มอะ
ตั้งแต่เริ่มเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะ FC
เพราะว่าถ้าเขาไม่เจาะลูกนี้แล้วมันไม่ผ่านนะก็รูดไม่ได้
อ่ะ ก่อนจะจากลาให้ FC มาใกล้หน่อย ฟังเสียงเพราะมัน
พี่หมิวดีดไว้
ดิบป่ะ โอ้โห
<laughs> ของแท้
เอาสิ ได้ยินชัดไหมเอาใกล้ๆไมค์
เบาๆเลย พอเดี๋ยวเจ็บนิ้ว
น่าจะห้ามตั้งนานแล้ว FC ฝากติดตามนะครับหมิวบ้านสวนที่ TikTok ด้วยแล้วก็
ค่ะ
ช่องของเรานะครับมีรีวิวการใช้สินค้าให้ทุกคนเห็นประจำเพื่อให้ทุกคนมั่นใจก่อนจะใช้สินค้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปกับพี่หมิวพี่ปุ้ยเดี๋ยวไปดูทำอะไรกันนะครับ FC คลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย นี่ทีมนักวิจัยของเรานะนี่คณะนี้ โอ้โห
รายงานผลตลอดอะ
นี่แน่นี่แน่นี่
รายงานผลตลอดอะ
ใช่ไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ